สวัสดีค่ะกิฟเฟอริน by คุณราตรีนะคะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้อะไรก็แพ้ เอาครีมอันไหนมาทาก็แพ้นะคะ วันนี้ราตรีมีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ กล้าการันตีเลยค่ะว่าใช้แล้วไม่แพ้ ตัวนี้ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นค่ะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น Resveratrol นะคะ เป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่นสีแดงนะคะ สารสกัดตัวนี้มันจะช่วยทำให้ ผิวของเราเนี่ยเกิดอาการแพ้น้อยลง เพราะว่า Resveratrol เนี่ยมันเป็นสารสำคัญที่ได้จากเปลือกองุ่นสีแดง มันจะไปช่วยยับยั้งเซลล์ที่มันจะทำให้เราเกิดโรคทางพันธุกรรมต่างๆ อย่างเช่นเซลล์ที่มันทำให้ผิวของเราเนี่ยมีอาการแพ้นะคะ ใช้อะไรก็แพ้ โดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็แพ้ ตัวเนี้ย ใช้ได้ไม่แพ้ค่ะ เพราะว่าราตรีแนะนำให้น้องที่ทำงานใช้ คือเขาจะเป็นคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้อะไรก็แพ้แม้กระทั่งยาที่ไปเอามาจากคลินิกของหมอก็ยังแพ้ เพราะว่า ผิวมันแพ้ง่าย ลักษณะของผิวแพ้ง่ายเนี่ยคือบางคนก็อาจจะแพ้ในทันทีเลย หรือบางคนก็อาจจะใช้ไปสักระยะหนึ่ง อาจจะประมาณ 1 เดือน เริ่มสะสมมาเยอะแล้ว ก็เกิดอาการแพ้ แต่สำหรับตัวนี้นะคะ ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ เพราะว่ามันเป็นสารสกัดจาก เปลือกองุ่นแดงนะคะ คือมันช่วยลดการแพ้ แล้วก็สำหรับคนที่มีริ้วรอย แล้วก็ยังมีผิวแพ้ง่ายด้วย ตัวนี้ใช้ได้นะคะ แนะนำเลยอยากให้ลองใช้นะคะ เป็น Resveratrol มีชื่อว่า Resanol Gel นะคะ เป็นครีมที่เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย เป็นเนื้อเจลนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ขนาดตัวนี้ 45 กรัม ใช้ได้ 1 เดือนนะคะ 45 กรัมใช้ได้ 1 เดือนค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเนื้อเจล ทาลงไปที่ผิวหน้าแล้วมันจะไม่มีความมันหลงเหลืออยู่เลยนะคะ ราตรีเองก็เคยใช้แล้วก็ ใช้ดีมาก คือทาแล้วมันไม่มีความมันอยู่บนใบหน้าของเราเลย คนที่มีผิวแพ้ง่าย ถ้ามีความมันอยู่บนใบหน้ามันก็จะไม่โอเค หน้าก็จะรู้สึก ไม่สบาย แต่ตัวเนี้ยมันเป็นเจลนะคะ ทาแล้วมันซึมลงผิวหน้าของเราเลยนะคะ ตัวเนี้ยซึมลงผิวหน้าของเราเร็วมาก ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ ใครที่มีริ้วรอย เริ่มมีริ้วรอยแล้ว ตัวนี้จะเหมาะมากนะคะ ทาได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ ตัวนี้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวลดจุดด่างดำ ให้ความชุ่มชื้นลดจุดด่างดำนะคะ ลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวแพ้ลองใช้ดูนะคะ ตัวนี้เห็นผลจริงๆ ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้เลย เพราะว่ามันมีสารสกัดจาก เปลือกองุ่นสีแดง ซึ่งมันทำให้อาการแพ้ของเราเนี่ยลดลง ลองไปศึกษาดูก็ได้นะคะ Resveratrol นะคะ สารสกัดจากเปลือกองุ่นสีแดง ตัวนี้ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ เพราะว่ามันจะเหมือนกับว่ามียีนอีกตัวหนึ่งเป็นยีนที่มีชื่อว่า SIRT1 เป็นยีนที่ควบคุมพันธุกรรมที่จะทำให้เราไปเกิดโรคต่างๆทางพันธุกรรมนะคะ อย่างเช่นโรคหัวใจ โรคเบาหวานนะคะ โรคต่างๆที่มันเป็นพันธุกรรมหรือมะเร็งนะคะ อันเนี้ยมันจะช่วยได้นะคะ ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยแข็งแรง ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแข็งแรง ผิวหน้าของเราแข็งแรง มันก็จะไม่เกิดอาการแพ้ ลองใช้ดูนะคะ คือใช้เองแล้วรู้สึกว่ามันดีนะคะ แต่ตัวเองก็ไม่ได้มีผิวแพ้ง่ายหรอกค่ะ แต่อยากจะลองใช้ดู ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ใครที่มีผิวแพ้ง่ายลองใช้ดูนะคะ กิฟฟารีน by คุณราตรี สวัสดีค่ะ